รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
นายศุภชัย ศุภรัตนภรณ์ ตำแหน่งช่างครุภัณฑ์สาม วุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ วิชาเอกช่างยนต์ เกิดเมื่อวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เข้ารับข้าราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่โรงเรียนนาบัววิทยา อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก จนถึงปัจจุบันนับเป็นระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบแปด ปี
สวัสดีครับพี่บุญ ได้ร่วมงานกับพี่บุญมา ยี่สิบสาม ปีนะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มบรรจุใหม่ที่โรงเรียนศรีอินทราทิตพิทยาคม นะครับ สมัยก่อน ต้องเดินทางไปอบรม นะครับ ใช้โปรแกรม จี พี เอ นะครับ สมัยนั้นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ๆนะเคสใหญ่ๆ นะต้องยกไปอบรมตลอด ก็ได้ใช้บริการรถของโรงเรียนนาบัววิทยานี่แหละครับ ได้พี่บุญเป็นผู้ให้บริการที่ดีเยี่ยมตลอดมานะครับ ยกคอมยกเคสส่งน้องๆถึงห้องประชุมทุกครั้งนะครับ เมื่อได้ย้ายมาร่วมงานกันอยู่ที่โรงเรียนนาบัววิทยานะครับ สิบเจ็ด ปีที่ทำงานร่วมกันมานะครับ พี่บุญเป็นผู้มีใจรักการบริการอย่างดีเยี่ยมนะครับ ให้บริการน้องๆอย่างดีมาตลอด นะครับ มาทำงานแต่เช้าทุกวัน ต่อไปนี้ พี่บุญตื่นเช้าแต่ไม่ต้องมาทำงานเช้าแล้วนะครับ เพราะว่าทำงานอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ในโอกาสที่พี่บุญจะเกษียณอายุราชการนะครับ ก็ขอให้พี่บุญเนี่ย โชคดีมีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
วันวานที่ภาคเพียร วันเกษียณที่ภาคภูมิ คำนี้เหมาะกับลุงบุญมากเลยนะคะ เพราะว่ามีแต่คนรักและคนคิดถึงลุงบุญกันทั้งนั้นเลย แจงทำงานร่วมกับลุงบุญมาสิบกว่าปีตั้งแต่ย้ายมาเนี่ย ยังไม่เคยเห็นลุงบุญว่าใคร บ่นใคร หรือปฏิเสธงานใดๆสักงานเลยนะคะ ลุงบุญยิ้มรับงานเต็มใจใส่ใจงานทำงานตลอดนะคะ แล้วก็งานเนี่ยออกมาดีทุกชิ้นที่ลุงบุญได้รับผิดชอบนะคะ เปิดเทอมใหม่นี้คงจะคิดถึง ลุงบุญแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่ได้พูดเล่นพูดแซวกันแล้วนะคะ เกษียณแล้วนะคะ ก็ขอให้ลุงบุญเนี่ย มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ลุงบุญคงจะมีเวลาเที่ยว มีเวลาสวีทขึ้นเยอะเลยนะคะ ยังไงก็แวะมาหาน้องๆบ้างนะคะ คิดถึงนะคะ รักนะคะ
ถึงพี่บุญนะครับ เกษียณแล้วขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแวะเวียนเข้าไปหาตลอด แล้วก็ไปใช้บริการที่อู่พี่บุญตลอดเลย ถ้ามีปัญหาสิ่งใด ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแล้วผมแก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรือหาอุปกรณ์สิ่งใดไม่เจอ เดี๋ยวผมก็จะโทรศัพท์ไปหาพี่บุญ หวังว่าพี่บุญคงให้คำแนะนำเหมือนเดิมนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงบุญ Good Service Man ของนาบัวแลนด์ดินแดนแห่งความสุข ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้เป็นต้นไป Good Service Man คนนี้ของพวกเราก็จะเข้าสู่โหมดพักผ่อน ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ได้ร่วมงานกับคุณลุง ก็ได้รับ Good Service จากคุณลุงสม่ำเสมอ ก็ขอขอบคุณในความเสียสละรับผิดชอบ เอาใจใส่ ให้บริการของคุณลุงเสมอมา ขอให้คุณลุงพักผ่อนอย่างมีความสุขอยู่กับครอบครัว แล้วก็ขอให้มีหลานปู่ที่น่ารักในเร็ววันนะคะ สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยค่ะลุงบุญลุงบุญจะได้เกษียณอายุราชการจะได้พักผ่อนแล้วนะคะ ยินดีและดีใจด้วยจริงๆค่ะ ดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับลุงบุญ ตลอดระยะเวลา สิบสอง ปีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาอันสั้น แต่ก็ได้สัมผัสถึงความรู้สึกที่ดีที่ลุงบุญมีให้นะคะ ทุกๆเช้าจะมีคำทักทายให้กำลังใจในทุกๆเช้า เวลาทำงานถ้ามีปัญหาอะไร เรียกหาลุงบุญ ลุงบุญก็ไปดูแลไปช่วยเหลือไปแก้ไขตลอดเวลานะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็ดีใจกับลุงบุญนะคะ ลุงบุญจะได้พักผ่อนแล้วนะคะ ก็ขอให้ลุงบุญมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ พักผ่อนอย่างมีความสุข ถ้าคิดถึงกันนะคะ ก็แวะมาหากันบ้างนะคะ รักและเคารพลุงบุญเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความในใจที่อยากบอกลุงบุญนะคะ หนูอยากขอพลังงานลุงบุญมากๆเลยค่ะ อยากให้ลุงบุญแบ่งความขยันของลุงบุญมาให้หนูสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และหนูตั้งแต่มาอยู่นาบัวเนี่ย หนูเห็นลุงบุญทำงานตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดราชการ วันเสาร์อาทิตย์ ถ้ามีเวลาว่างลุงบุญก็จะเข้ามาทำงานที่โรงเรียนตลอดเลยนะคะ ถึงลุงบุญไม่ว่างลุงบุญก็มีความห่วงใยมาถึงน้องๆนะคะ โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง น้ำไหลไหม ไปปั๊มน้ำหน่อย สัก ยี่สิบ นาทีนะคะ หนูรู้สึกขอบคุณลุงบุญมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ลุงบุญดูแลเหมือนหนูเป็นลูกหลานคนนึงนะคะ ทั้งเรื่องที่โรงเรียน เรื่องที่หอพัก ไม่ว่าจะดึกแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหานะคะ ลุงบุญมาช่วยเหลือได้ตลอดเลยนะคะ รู้สึกขอบคุณลุงบุญจริงๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หนูก็ขอให้ลุงบุญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะลุงบุญ ถ้าจะให้พูดถึงความรู้สึกนะคะ วันนี้ก็คงเล่าไม่จบ อีกสามวันก็ยังเล่าไม่จบนะคะ ความรู้สึกดีๆที่มีให้ลุงบุญมีเยอะมากมายนะคะ ครูหลายๆท่านก็อาจจะพูดไปกันเยอะแล้วนะคะ ส่วนตัวหนู ที่จะอยากบอกลุงบุญที่สุดเลยก็คืออยากจะขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างทุกการดูแลนะคะ ที่คอย support ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรลุงบุญก็ช่วย support ช่วยแก้ปัญหาของหนูได้ทุกอย่างไม่ว่าน้ำไม่ไหลไฟดับนะคะลุงบุญลุงบุญ ทำให้หนูได้เสมอเลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ หนูก็ขอให้ลุงบุญและครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขขอให้ลุงบุญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ลุงบุญทำเพื่อโรงเรียนมาเยอะมากๆแล้วนะคะ ถึงเวลาที่ลุงบุญต้องพักแล้วดีใจด้วยนะคะ ลุงบุญไม่ได้แก่นะ แต่แค่วันนี้ต้องพักก่อนแหละ <laughs> โอเค ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บุญด้วยนะคะ จะได้พักแล้วนะคะ ตั้งแต่มาอยู่นาบัวมา ก็เห็นพี่บุญทำงานมาตั้งเรียนตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็ทำงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเลยนะคะ งานเล็กงานใหญ่ลุงบุญทำได้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็ มีคำนึงที่เคยแอบสงสัยนะคะ แล้วก็ถามบุญว่าไม่เหนื่อยหรือไงนะคะ แต่ก็ได้คำตอบมาที่ประทับใจมากๆ แล้วก็จะยึดเป็นหลักในแนวการทำงานเลยค่ะ ลุงบุญบอกว่า ที่ลุงบุญทำงานอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเนี่ยนะคะ เพราะว่างานเนี่ยมันทำให้บุญมีอาชีพนะคะ มีเงินเลี้ยงครอบครัว ทำให้มีรถมีบ้านอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นรูปแบบคำตอบที่แบบว่าทำงานด้วยใจรักจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะคะ ก็อยากให้พี่บุญพักผ่อนนะคะ ให้มีความสุข รักษาร่างกายให้แข็งแรงนะคะ รอน้องปิ้งป้างโทรไปหา แล้วก็พาหนูไปเที่ยวหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้บุญมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ถึงลุงวุ่นนะคะ หนูต๊อกนะ หัวหนูเนี่ยไปก่อนลุงวุ่นแล้วแหละ แต่ว่าที่ผ่านมาหนูก็อยู่กับลุงวุ่นมาเกือบ ยี่สิบปีเนาะ ลุงวุ่นเป็นคนจิตใจดีค่ะ แล้วก็เป็นคนเสียสละ คือเสียสละ ต่อส่วนรวมนะคะ งานของโรงเรียนลุงวุ่นไม่บ่น แล้วก็กับน้องๆกับเพื่อนๆร่วมงานอย่างกับ ตัวหนูเองเนี่ย ถ้ามีอะไรไหว้วานคุณลุงเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องรถ เรื่องน้ำเรื่องไฟอะไรค่ะ คุณลุงก็อนุเคราะห์ทำให้หมดนะคะ ขอให้บุญกุศลที่คุณลุง เสียสละนะคะ เพื่อส่วนรวมนะคะ ส่งผลให้คุณลุงมีสุขภาพ กายสุขภาพใจแข็งแรงนะคะ สิ่งใดที่เป็นมงคล สิ่งใดที่ดีงาม ขอให้มาอยู่ที่คุณลุงนะคะ ขอให้คุณลุงมีความสุข แฮปปี้กับชีวิตหลังเกษียณนะคะ หนูแน่ใจว่าคุณลุงมีอะไรรองรับมีแผนการอยู่แล้วนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ รักนะคะ รักนะคะ
สวัสดีค่ะพี่บุญ พี่บุญจะเกษียณแล้วเหรอ ทำไมไวจังอะ แล้วใครจะช่วยงานหนูเนี่ย น้ำไหลไฟสว่าง เขตพื้นที่รับผิดชอบสะอาดสะอ้านเปิดเพลงตอนเช้า โอ้เยอะแยะเลย โอ้ย ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับลุงบุญด้วยนะคะ ที่เกษียณแล้วจะได้พักผ่อน อย่าลืมพวกหนูนะ ขอบคุณทุก ทุกเรื่อง ที่ผ่านมานะคะ ขอให้ลุงบุญโชคดีนะคะ พักผ่อนเยอะๆ
ป๋าจะเกษียณแล้วเนี่ยเกษียณแล้วเนี่ยขอให้โชคดี ยี่สิบสี่ปีที่อยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ปีเกือบยี่สิบห้าปีป๋าคือต้นแบบของการทำงานนะครับหนึ่งในใจคุณไม่ใช่เฉพาะเบอร์ดี้ป๋าคนหนึ่งจบ
สวัสดีครับคุณสุภชัยบ่ใครยกหวยหอนให้ปานใดเด้อบ่ใครฮู้กันเฮาสองคนนะก่อนอื่นก็ขอโทษหลายๆเด้อสิ่งที่ผ่านมาครับถ้าเฮ็ดบ่ดีกับลุง อันใดบ่ถูกใจก็ขอโทษด้วยครับบ่มีหยังอวยพรให้เลย นอกจากให้ลุงแข็งแรง แล้วก็ต่อไปนี้ลุงก็คงจะมีความสุขเนาะได้กินข้าวกับเมียทุกมื้อทุกเวลา ก็นอนก็ขอให้ได้ดูดนมก่อนนอนเด้อครับดูดนมได้หลายให้มันแข็งแรง แล้วจะนอนรับปะนมไหมล่ะเอาขอให้ลุงมีแต่ความสุขเด้อครับ
อ่าสวัสดีครับขอบคุณครับเราก็อยู่กันมา ยี่สิบ ปีแล้วเนาะแสดงก็ถ้าผมทำผิดทำกันเว่ากันจาที่เคยทำผิดต่อพี่เพิ่นผมก็ให้พี่เพิ่นอภัยผมเด้อต่อไปนี่เขาก็บ่ค่อยได้เจอกันแล้วบางทีก็มาเที่ยวเที่ยวหาอูแอไปซ่อมรถซ่อมหลาแอครับก็พี่เพิ่นก็เกษียณก็ขอให้พี่เพิ่นมีความสุขหลายๆคิดถึงผมอีเด้อครับ
สวัสดีค่ะลุงบุญ หลังเกษียณนี้ก็ขอให้ลุงบุญมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบคุณที่เป็นคุณลุงที่น่ารักและใจดีกับพวกเรามาเสมอเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนะครับก็รู้จักลุงบุญนะครับ ตั้งแต่ตอนผมเข้าม สี่ นะครับ จนปัจจุบันนะครับ ผมมาฝึกสอนแล้วนะครับ ตั้งแต่ม สี่ จนปัจจุบันนะครับ ผมรู้จักลุงบุญมา เจ็ด ปีนะครับ ลุงบุญเป็นคนที่ขยันนะครับ แล้วก็อดทนนะครับ มุ่งมั่นในการทำงานเพื่อส่วนรวมเพื่อโรงเรียน เพื่อนักเรียน แล้วก็เพื่อครูทุกคนนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นเวลาพักของลุงบุญแล้วนะครับ หลังจากเกษียณไปนะครับ ก็ขอให้ลุงบุญมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขมากๆ แล้วก็มีคนรักแบบนี้ตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับลุงบุญ ผมก็รู้จักลุงบุญมาตั้งแต่ตอนผมเรียนม หนึ่งแล้วนะครับ ลุงบุญเป็นคนที่เก่งครับ แล้วก็ขยัน เสียสละเวลาแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนนาบัวมากมายครับ ต่อจากนี้นะครับก็ขอให้ลุงบุญใช้เวลาพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล
ความในใจนะคะที่อยากจะบอกลุงบุญนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่จะกลั่นมาเป็นคำว่ารักและคำว่าขอบคุณนะคะ หนูขอขอบคุณลุงบุญมากที่คอย support ในทุกๆเรื่อง คอยเอ็นดูหนู พาหนูไปเที่ยวร้านกาแฟ พาหนูไปกินกาแฟ ขอขอบคุณมากๆนะลุงบุญค่ะ แล้วหนูก็มีเพลงหนึ่งบทเพลง อยากให้ลุงบุญได้ฟัง เพราะว่าเนื้อเพลงมันดีมากๆ ลุงบุญฟังหน่อยนะคะ ชื่อเพลงดวงเดือนค่ะ คืนนี้จันทร์สว่าง ก็ใจฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง ก่อนเคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอเป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทางให้ฉัน วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วง ไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้าง ฉันมีเพียงเธอ ค่ะ หนูก็มีเพียงลุงบุญนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ลุงบุญต้องไปพักผ่อนแล้วใช่ไหม แต่ยังมีร้านกาแฟอีกเยอะเลยที่ให้เราไปท่องเที่ยวด้วยกัน หวังว่าวันหนึ่งลุงบุญว่างๆลุงบุญก็มาพาหนูไปเที่ยวร้านกาแฟด้วยนะคะ และแล้วก็อยากจะบอกลุงบุญว่ารักลุงบุญมากๆ รักฉุดใจนะคะ นายฉุกเฉินของหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
จำจากลาด้วยน้ำตานอง ใจมนมองร่ำร้องอาทร เคยอยู่นอบอด้วยความอบอุ่น สุขใจละไมละมุน อกคุณครูมิ่งขวัญ จำจากไปใครถามอะไร มาจากไหนไม่เห็นสำคัญ เราเคยอยู่นอบอร่วมรุ่นเดียวกัน ร่วมสามัคคีจำนัน อยู่โรงเรียนสุขใจ
One hour later.
วันแรกที่เจอลุงบุญเมื่อย้ายมา ที่โรงเรียนนาบัววิทยานะคะ สวัสดีค่ะลุง สวัสดีค่ะคุณลุง บอกเรียกพี่ได้ไหมครับ ก็เลยเรียกไปว่าโอเคค่ะน้องเรียกได้นะคะ เรียกพี่ยังไหว ด้วยความเต็มใจไม่ต้องมาให้หมื่นห้านะคะ แต่ปัจจุบันผ่านไปแล้ว ห้าหก ปีที่น้องย้ายมาเนี่ยลุงบุญก็ยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นผู้ที่ช่วยน้องในทุกๆเรื่องนะคะ ที่น้องเจอปัญหาและอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก อินเทอร์เน็ตหรือโทรทัศน์นะคะ ที่น้องใช้สอน เมื่อถึงเวลาถ้าเรามีติดติดติดขัดอะไรสักอย่างเนี่ย ลุงบุญจะเสนอตัวช่วยทุกอย่าง เพราะว่าท่านน่ะชอบที่จะบริการคุณครูนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าถ้าลุงบุญเนี่ย เกษียณไปแล้วเนี่ยจะมีใครมาช่วยน้องนะคะ ได้รวดเร็วทันใจเหมือนพี่บุญนะคะ น้องขอร้องเพลงเพลงนี้ให้พี่นะคะ เรียกพี่ยังไหว ด้วยความเต็มใจไม่ต้องมาให้หมื่นห้า ด้วยหน้าตา ไม่มีริ้วรอย ถึงวัยทยอยจะเลยไปแล้วหกสิบปี ค่ะ ขอให้พี่บุญมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
จำจากล ด้วยความอาลัย ตาหยาดไหลด้วยสายน้ำตา พนมมือแทนคำลา กราบคุณครูตรงหน้าครูจ๋าศิษย์จะไม่ลืม